ขายเลขได้แล้วจ้ะ สองพันกีบเด้อ <laughs> จะไปขายต่ออยู่บ้านใต้ ไปกันเลย
จับกล้องพร้อมไปเนี่ย
เบะกุ้ม
อาดุมก็ใจเชื่อนะ
ไปขายต่อที่บ้านจ้า นี่อย่างเวอร์จัง
นั่นนะ เงียบเกิน
ก็มีเว้ย
เลาะต่อไป
เนาะ
เปิดแน่ๆเลย
ไหนเนาะ ในช่วงนี้
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี อันนี้คือวัดบ้านธาตุเด้อทุกคน
เออมาฮอดวัดแล้วเด้อจ้า ไปขายต่อ อยู่บ้านใต้ เอาลองกัน
ทำกันคุยเลย
อืม
วิธีการขายเลข
ขายอะไรค่ะจ้า เพื่อนเยอะมาก จังเฮกเด้อ
ก็แถวตุกแถวในอ่านนี่นะคะ
ก้อนหัวปวดน่ะ
หมาว่าเปิดตัวนี้นะนะ ทำกลักนอนนะ
จังเฮกเยอะด้วย จังช่วยเดี๋ยวนะพันหนึ่งสองพันกับเบิร์ด ได้มั้ จังเฮกเด้อจังเฮกเยอะด้วย จังเฮกเยอะด้วย
รุ่นเล็กรุ่นล็อกไปเงี้ยวันพุธ
เย็นพูดเล็กแล้วหกห้า แล้วไปทางไหน
ไม่รู้
จงเล็กเด้อ มีคนอยู่นะว้าวตัวทีบเลยนะน้ำเพชร
ไปทางไหนวันนี้นี่นี่นี่ไปทางนี้
ไปทางไหนคะ
บ่ฮู้ทางไปเนาะทุกคน
เนื่องจากว่าบ่เคยเลาะบ้านเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ทางไป ไปแบบ
มั่ว
มั่วๆไปเลย
โอเคเราจะไปทางไหนนี่
โอ้ ไปทางไหนล่ะทีนี้ทำไมทาง ทางเปื้อนจังเลย ทางเปื้อนเนาะทุกคน เปิดเต็มลังคือได้บอก เมื่อสองได้ได้ไหน
สั้น ซี่อยู่นะ
เออบึ้นนะคะเดี๋ยวบึ้นสิบ สิบก่อน
อืม
เจ๊เหมือนนะตัวน้ำมันนะ
นี่นะ
ขายเลขซื้อเลขช่วยแน่ ซื้อช่วยเฮาแน่
ไปขายได้แล้วว่าบ่เห็นไปขาย อะไร
เขาขาย
เอาให้กะในไก่กัน
เอาแต่เลขไก่บ่
เออ
แกได้ขายแล้วหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นซื้อเลขไก่ช่วยจ้ะนี่คือเลขไก่เนาะนี่คือเลขไก่นะจ๊ะ จดในเพิ่นก่อนแป๊บนึงขายมาแล้ว
สาวน้ำเพชรคืนกล้อง
เขินกล้องจ้ะ
ให้อาบน้ำก็ได้
หูเท่าไหร่
จับกล่องอะนะ
สอง สอง
กล่องห้าพัน
สองห้าพัน เอาแต่เลขไก่บ่
เออ
เจ้าซื้อหยัง
หึ
เจ้าซื้อหยัง
เมสมเด็จ
<laughs> สิบพัน เออ ตอนนี้เพิ่นซื้อช่วยเลขไก่สองคู่สองปองสิบพันกีบจ้า แม่สมเด็จเพิ่นซื้อช่วย อ่ะยายเฮงเฮงปังปัง
เอาละได้ลูกนุ่นค่ะ
โดยเดี๋ยวเพิ่นทอนก่อน ทอนสิบพัน
คุณชนะนะกันอาบน้ำนะ ฮะ ไปเผ็ดเพียง
เด้อ
เออเออลูก
โดยขอบใจหลายๆ
เออ ให้มานได้
เฮงเฮงปังปังจ้า มันมัน
เออ
มันมืออื่นมาส่งเลย
เออ
โดย ไป ไปทางใดต่อ ไปทางนี้ก็ได้บ่
ได้นะ เฮ้อ
ยายจ้องเลขเกิดได้ยาย
ได้ละ เลขคือออกมานะป้าบอก
เลขแล้วหกห้ายายซื้อเลขซอยแน่ซื้อเลขซอยอีเพชรเนี่ยยายเอ้ยรวยฮอตเต็ปเนี่ยยายเดือมาเฮงไหน
เลขแล้ว
ไป
อีเพชรอะ
ไปละ ไป
เจิงช่วยหนึ่งนะ
จ้องเกิดด้วยนะ บอกว่า
เรียกจ้องเล่นเรียก
เด็กรวย
น้องซื้อเลขไก่
เด็กรวยไม่เจ้าช่วยแต่นะยายตัวต้องไปตัว
เล่นลม
ไปตัวน้อยหิบอ่อนอ่อนไปนอนปัญหา
หกพันป้าเออลุง หกพันเอา ผมนี่ให้ มักไข่ไก่ให้กิน เออหาเฮาบ่ซื้อว่ะ
ดูยาย ทุกคนเพื่อนยายเพิ่น งามแฮง สิไปขายให้ยายเพิ่นขายยายเพิ่นสิซื้อช่วย เรือนเพิ่นเนาะงามแฮงจ้า มีลวดลายพร้อม เอาน้องกุ้ม รวมรวม <laughs> กบนะ
เว้าลาวซับไทย เว้าไทยซับบรู
บ่เป็นหยัง สบายดียาย สบายดียาย
มันมาเลิก
สบายดียาย
จ้องเล็กชาอันคิดแล้วนะ
เลขยังยาย เลขไก่
เออ
นี่ยายนี่เพิ่นก็ซื้อเลขไก่นำเด้อจ้า
เอาละ เธอว่า
น้องไปเกิดเอิ้นอยู่ในไทย
เล็กเร็ว
แมวก็อีดะ
ไงกันเนาะแบบ ถ้ามองเร็วหลอด มันมาได้เหตุกันอีก
โดย ปองห้าพันเด้อเหรอวะ
เออ
ยายลองสมองดู ยาย เฮงเฮงปังปังเด้อยายเด้อ
อืม
ยายซื้อช่วยสิบพันกีบจ้า
แห้งกระดุมเยอะมันก้นเลยเล็ก
ใจเด้อ
เออ
ปล่อยช่วยเอาเลยเข็ดเกิน
มันเลย
ที่ปล่อยช่วยเอาเลยเนี่ยเข็ดเกิน
อะไร
มันมัน มันแน่นอน
เอินเล็กนะเอินอดเลาะมาชวนกัน
อืมโอ้ยเคยปวดเต็ดปกติที่จำเคยเต้นนะยาย
เนาะ
เออ ที่หอเปิดเลาะนี่แหละเพียนนี่เปิ้ลนะที่เปิ้ลอ่ะ ตัวพอดีตัว
บื้อน่ะ
เปิดต้นน้องเห็นเลาะไป
อยู่ละกูเลย
เดินทางต่อไปค่ายต่อจ้า ไปค่ายต่อจ้า กันเลยเดี๋ยววะมาเกี้ยงอ่ะ
หมากส้มโอ
นี่นี่นี่ มอมืดเฮง บ้านบ้านน้ำเพชรเอิ้นว่าบักเกี้ยงเด้อนี่เด้อทุกคน บ้านทุกคนเอิ้นว่าหยังคอมเมนต์มาแน่เด้อจ้า เตะสิบก็ได้อีกสิบห้าแล้ว ตัวไหนเนาะ เพิ่มเบิ้ลใช่ไหมเบิ้ลนะเนี่ยอะไรเกี่ยว
เปิดละ
จังเล็กเยอะนั่ง จังเล็กเยอะนั่ง เออ พันหนึ่งสองพันกับเบิ้ล เออ แม่ชาขอบใจเด้อ เดินทางต่อไปจ้า จังเล็กเยอะนั่ง เอาเดือดประเอาเดือดดุงเลยนะ จังเล็ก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  เล็กเราก็เบิ้ลมักเล็กเราก็จังเล็กกี่เด้อจ้า
เป็นหบัญหาเลย
บัดหาโทรศัพท์ได้เนาะ โอเคเปิด
เปิดหลังแล้ว
ดูดเองเหรอ
อืมนี่ฮอตเต็ดในเบอร์เอ้ย
ไม่กระโจน
ไป
เฮ้ยเมสเซนเจอร์ตัวมาวะ
เอามือเลยก่อนเจ้าหมุน
ก่อยพิว
พี่เออสนายก็มี
มีเลย
อ่าก็กระมู
นี่ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนก็แม่ตกชุกเสาอ่ะ
ตัวไหน
แม่น
เมนนี่เลย
คือตัวไหนตัวที่ตัว
เฮ้ย
ไปมคุยเพชรไอ้มาเมื่อไปเพชรเด้
โอ้ ย
อะไร
นี่จ้านี่น้ำเพชรจ้า
เออหากอมคุยโฮมกันเนี่ย
ฮะ เก็เฮอก็เฮอ
อะไรพูดติมาบ้า
เอออะไรก่อนอะไรพูดไว้ให้สิดูนแล้วก็จะ
จะได้กับพูด
อะไร
ผู้สาวน้อยก็เป็นตาฮักแฮง
แต่ก็โฮมละเอียดกี่
อืม
ทำไมทำไมทำไม
แน่หาจุดนี้เลยปะ
ในจ้ะปัญหา
อืม
ทำไม
ปัญหาปันอันเหรอเอ้ยปันอัน
เด้อ่านแล้วเพิ่งนะ
เละแล้วก็เท่าไปได้
สัตว์แขวแหลมหากินซี้นเน่า
อืม
เฝ้าป่าสะป่าหิมพานต์คันอยู่บ้านมันสิออกหยังให้เอาใน ป่าหัวนาของลุงทองสา หลักแหละหลักสี่หลักสองหลักเก้าหลักหก
เจ้า ก็จะ
อืม
สองปองคู่
อีกกันนะ
เนี่ยมะ
อืม
เนี่ยอีกเนาะ
อืมหนึ่งกันนะ
หลักเก่าหลักหก
อืมลักหกกี่ล่ะ สองปองคู่
มันก็อินอินเล็กพึ่งก็ ก็เบา
เรียนที่สมองกำดังมันคงเคยเคยเจ็บ
มันก็เบา
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
อะโมอิงกันไล่บัวฟะ สีกลากได้คือแม่
ก็เป่าคือจิตตะบูดะ
เก้า
เออลุแลเท่ากิจิต
ยังเลิกโนอีเอ้ย
แบบไผ่แบบไผ่จิต ก็ระบิดแบบไผ่แบบลำกองบ่จิตนะอืม
ในกี่อ่ะ
แบบไผ่แบบลำกองแล้วแบบไผ่แล้วดะตะดุงแบบกองแบบกองแล้วดูจิเจอ ไปหน้าตะเกียเจซอนกว่าบ่จ้ะ บ่กระกันกี้อ่ะ
เย็นมาอีก เด็กกลางแกน
ตรวจเจิงเล็กแล้วพระเจิงพระพญาจมไฟแข้งนะเกี่ยวถ่ายคลิปก่อนเลย
เออถ่ายคลิปพร้อมนะ
อ๋อพระจมไฟแข้งนะ
แมน
<laughs> ลือ
อ๋อแต่มาถ่ายทอดชุดเลยกี่ไล่ชุดเลยกี่
ถ่ายคลิปพร้อม
ยนะ
เอาเป็นไลฟ์สดที่ถ่ายคลิป
อืม
ตอนนี้เพิ่นซื้อสวยเลขหมูกับเลขเสือจ้ะ
คุยปตาพี่อดมัน ก็เดี๋ยว
ผู้สาวน้อยเพิ่นอายเพิ่นดีแล้ว
แน่เรื่องไปได้
เลขคุย
อืมตัดกุ้งข้าวเดี๋ยวเนาะ
น่าคือจ้างเลยมั้ย ไอ้เพื่อนกัน
เดี๋ยวดูได้แล้วบ่
ไอ้พี่กับเจ้งเนี่ยนะเมื่ออะไรพี่กับเจ้ง
เดี๋ยวนะ
เพียงไปก็จงให้ก็อินให้ไล่ไปอินโตตอนในไล่ไปสิบพันไปมีไปโต
ผู้สาวน้อยเพิ่นอายเพิ่นไปลี้อยู่ในแล้ว
กลอกนี่ได้กะที่หักคือแม่บ้าปุ๊บแม่คืออะไรคือแม่
เลขกระต่ายก็
ศูนย์แปด
คือแม่ก็
อืม
เที่ยวนะคือแม่เที่ยวเที่ยวเรียงนะ
ละบัวหมอนั่น คำขับเอาอีที่คำขับนะ
มาในโต
อืม
เอาอีที่
เอามาลออะไรเล็กดำแต่ลอประชาไป
มีความอีกแล้ว สอง สอง เก้า เก้าสองปองห้าเอ้ย
หาหมอเลย
ปองละพันอ่ะ
เออ
ไม่จะหาบ่อยู่ในแค่นั้นมีแนงกันได้
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่
ไม่รักเจ้าก็ ดังเลย
สิบสี่สิบสี่นะประหกพันนะเด้อ เลขลงองเจาะปองสองพันนะและลีกเจาะปองสองพันนะ
ไปนะล็อกจะยังกันเด้
เลยลีกอ่ะ
มาจากที่เลย
อันนี้ก็ตาม
ศูนย์
นั่นนะนี่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
สองพันละ
อืม
เลยพันนี้
อืม กันเนาะ
สองสี่หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดพัน ว่า
ประเทศเตสิบห้าอย่างนะ
วัน
แล้วมึงสิว่าอะไร
แล้วมึง เค้ก
ไว้แค่
เธอเกินเค้กก็เจ้าตัวยังบูชาตัว
นั่นละก็แค่อินนั่นละ
อืมลองดันมือเค้กคู่คนนะ
เออ จะไกบุญเลยงอยเบี้ยสะเดากันเลย
อืม เบิร์นเหี่ยวช่วยอันเลย อ่า
พ่อก็ได้ชิงเด็กติ้ง
อ๋อเขียนพูดเนาะ
โอ้ย ก็เลยจุดีเลย
ไปถึงดังเล็กลงเหรอ
ไม่จ๊อก
ในแค่เฮิมปลายะไปเจ้าเรียกไปช่วยไปอะไร
ไปเล็กเคียไปมันละ
ล้อน่ะเจ้งน่ะ เล็กตายเอ้ยอิดเจ้าว่าเด้อไปลูกจิตเด้อ
อืม อืม
เดียบกองเล็กไก่งเจ้งจี
นี่แหละวะ
เอิ้นเพียไผ
นกกังเกแล้วทำไปรูจิตนะ
ไปแล้วไปแข่งคนซื้อสวย
ฮะ
นกกังเก
สิบเจ็ดพันกีบ
นกกังเก
ได้เงินแล้วจ้า
เอ้า
จักปองนี่
พันในลุงชุบชงโต
นี่สองตัวอันนั้นจุลูกกังเกเอ้ย
ชาวชงหกชงว่ะ
กางเกงอีกอ่ะ
อืม
อีกเต็มอีก
เอ้าพันในลุงชุบอันนักกินน่ะ
ลึกได้สองปอง
สองฟองที่
โอ้ลงศพเล็กอันนี้ตัว
แต่ลีก็มออ่านมันมากินน่ะ อ่านรอดน้ำรอดลีมันนั่งแล้ว
กางเกง
อืมกังเก
สองฟอง
เราสิจงสิเป่าไปจงไปโกนเลยกว่า
หกฟอง ฟองหามา
เนี่ยพันหนึ่งไก่จุชองมาแค่นี้ไปพันอ่ะ
ลำละเนโวยลำไหมเลยโกนนี่ละโกน
เออทอดหน่อยกับเบิ้ล ทอดหน่อยกับเบิ้ล
เออจุจุปองสองพันนะนะมานะอีกพันหนึ่งกว่าหนึ่งคนแค่
มอนห้าเลย
อ้าวพระแบบนี้ เออลูก พระตาทุ่งโชงไม่กลอยจงบัดเองจะมา
แน่ ถึงแล้วเขตเนี่ยเมื่อแล้วเขต ปามึงกัดชอกไอ้เขต
นี่เดี๋ยวนะเนี่ย ลบพันหนึ่งเลย
ผู้สาวน้อยอาย
แน่เลยเฮิมเลยกินปลาตั้งแต่มาโชว์อย่าง
ไอ้
อายได้เงินทอน
นี้
เด้นะเด้เด้เด้ไอ้
ได้ได้เงินทอนดิ
เลยเฮิมแล้วตะกี้
เงินทอนก็เอา
แค่เลยแค่อะ
อ่า
เงินทอนพันกีบขอบใจ
เอ้ยเฮง
อะไรอ่ะนี่
เด้
เฮง
ทูยิมพี่เลยควาเด้อโนแม่แกอะไร
อเฮงเฮงปังปังจ้า ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
พี่เลยอะไร
แม่นจ้า
ตักเจ้าเล็กลงก่อนอะไร
เรื่องมือแบบ
เจ้าเล็กหนูกับเจ้าเจ้าช่วยให้ด้วยนะ อุดหนุนให้ด้วยนะ
โอ้ฮะโอ้ยมันคุยก่อนจะกว่าอากาศ
โอ้หมู่นั่งอะไรไปจมก็จมเล็กก็ก้นนึง ดวงเนื้อนะอะไร
เออนะ บางทีก็เกินได้ซะ
จมเล็กอะมันไป ก้นละเกินดวงละเกินเนื้อละเกิน
ความ
เออนะ ดูแล้วเกินถึงก็เกิน
ดวงเวลเกิ
เคเจอเจอเลยเคลียร์ค่ะ
นดวงเวลเกินก็ไม่บื้น
อาเบกอนนะกว่าเจอผมไอตุตุ
จมดู จะโวยยุ่ง
ไปสิ
บางที่เจิ้งนี่ฮีเกินก็มี
มีคน อัน
เปอะได้ไหม
อันจะทวงอยู่นะ
ควันก็จงอะไรกว่าที่สัตว์
อะไร
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเอ้ยเปอะแบบนะ
เออเออ
เจียวเทียม
ขอบใจเพิ่นเลยจะไป
เออ
บอก
กันเลยจ้าไปขายเลขต่อจ้าสำหรับวันสีคำจะส่งหัวเลขให้แม่ทานเด้อเลขปิดประมาณ ขาย เจ็ดโมงสิบห้าไปขายกันเลยจ้า
ถ้วยอะ
ไปก็อีกอีก
เจอเรื่องได้ควันหอเออ
สิบสิบห้าจ้ะ
สิบแปด
สิบแปดปิดไว้